ผลพระเกิดนะเขาบอกเขาจะไปเก็บมาให้นะโคตรใจดีอ่ะน้องคนเนี้ยเนี่ย น้องอะไรน้องฟลอเรนติโนนะครับคุณผู้ชมเขาใจดีมากทั้งช่วยฟาร์มทั้งหาผลมาให้นะ ป๊าบในที่สุดผมก็ได้แล้วคุณผู้ชมผลพระนะคุณผู้ชมนะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีมิตรรักแฟนเกม Roblox หรือว่า Blox Fruits ทุกคนนะครับตอนนี้ผมก็เลเวล200เป็นที่เรียบร้อยนะคุณผู้ชม สำหรับ EP นี้ก็น่าจะเป็น EP ที่3หรือเปล่าที่ผมลงนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมก็ได้ไปแบบสรรหาโค้ดมานะเพื่อที่จะแบบ restat นะครับคุณผู้ชม <laughs> ไปหาใน Google หลังจากที่ผม restat แล้วผมก็นั่งคิดอยู่สักพักหนึ่งนะผมคิดว่าจะเล่นเป็นสายหมัดหรือว่าจะเป็นสายผลปีศาจดี แต่สุดท้ายผมก็ตัดสินใจเป็นสายผลปีศาจนะคุณผู้ชมนะเพราะว่าโลกหนึ่งมันต้องการแบบผลปีศาจเพื่อที่จะช่วยฟาร์มไวๆนะครับ
Okay.
ก็ได้มาทำการฟาร์มตัวไอ้2ตัวเนี้ยมันเป็นรองบอสหรือเปล่าน่าจะรองบอสแหละ ก็คือแบบสู้กับมันตรงๆไม่ได้ครับต้องตีแล้วหนีตีแล้วหนีนะ เดี๋ยวผมกอแล้วกัน หลังจากที่ฟาร์มไปได้แบบสักพักหนึ่งกว่าจะตายนะ <laughs> ในที่สุดก็ตายสักทีนะ โอเคเวลขึ้นรัวๆหลังจากที่ผมฟาร์มอยู่ที่เกาะนี้สักพักนะคุณผู้ชมผมก็ได้เลเวล250เป็นที่เรียบร้อยผมก็จะได้ทำการแบบย้ายเกาะได้แล้วนะครับคุณผู้ชมแต่ก่อนที่จะไปผมก็ต้องไปสุ่มผลปีศาจก่อน ก็เลยมาสุ่มผลปีศาจนะคุณผู้ชม สุ่มมาปุ๊บได้อะไรเอ่ยปุ๊บ ผลเกลือครับคุณผู้ชม <laughs> ไม่รู้ผลอะไรนะผลกากนะผมเลยไม่กินนะ หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการย้ายเกาะนะครับมาที่ไหนไม่รู้เหมือนจะเป็น stadium หรือเปล่าหรือไม่ใช่หรือไง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะเดาไปงั้นแหละผมก็มาวางแบบจุดเกิดตัวเองนะครับ แล้วผมก็รับ quest แล้วก็ทำการฟาร์มนะครับแต่เลเวลผมยังไม่ห่างจากพวกมอนพวกนี้เท่าไหร่นะ ก็เลยแบบค่อนข้างฟาร์มลำบากอยู่นะครับ ก็ต้องถอยแล้วก็ skill ถอยแล้วก็ skill ไปเรื่อยครับเอื้อตายครับผม <laughs> โดนมอนตีตายนะเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่ได้ โอเค ไปจัดการไปเรื่อยนี่ลูกเตะพิฆาตเป็นไงลูกเตะลำแสงนะ เรียบร้อย ฟาร์มยากมากนะคุณผู้ชมโอเค หลังจากที่เวลห่างขึ้นมาได้แบบ 4-5 เวลอย่างเงี้ยแล้วก็ฟาร์มง่ายขึ้นนะคุณผู้ชม ผมฟาร์มไปเลยตอนนี้ก็เลเวล262นะไม่ใช่62นะ ขี้เกียจวิ่งไปก็ยิง skill ใส่เอา สายโลเกียก็ค่อนข้างฟาร์มดีนะคุณผู้ชมนะในช่วงแบบเลเวล1ถึง200อะไรประมาณเนี้ย ฟาร์มง่ายอยู่นะครับเพราะว่ามันไม่สามารถทำอะไรเราได้นะพวก monster นะ ฟาร์มไปเรื่อยครับ โอเค ยัดเข้าไป รับ quest ต่อ ตอนนี้ผมก็เลเวล274แล้วคุณผู้ชมอีกนิดเดียวนะผมก็จะ275แล้ว โอเคตอนนี้ก็เลเวล275เป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม ตีไปตีไป ตีไป สวยงาม ฟาร์มไปเรื่อยคุณผู้ชมฟาร์มไปเรื่อยนะจนกว่าจะเลเวล300เราถึงจะเปลี่ยนเกาะได้นะครับ ย้ายเกาะย้ายเกาะ ฟืบนิดเดียว อีกนิดเดียวขาดอีก ฟืบฟืบฟืบ ฟืบเข้าให้โอเคตอนนี้ผมก็เลเวล300เป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมก็จะสามารถย้ายเกาะได้แล้วนะ ก็นำแผนที่ทิศทางไปเลยครับ ผลแสงก็ดีอย่างนึงคุณผู้ชมคือแบบ มันเคลื่อนที่ได้แบบรวดเร็วดีนะ <laughs> สบายสะดวกสบายขึ้นนะครับ ไปเลยไปเลย โอเคตอนนี้ผมก็มาที่เกาะภูเขาไฟนะครับคุณผู้ชม เกาะภูเขาไฟนะหรือว่าเขาเรียกอะไรแมกมาหรือเปล่าใช่ไหมเกาะแมกมาใช่ปะ <laughs> ก็มาตั้งจุดเกิดแล้วก็รับ quest เหมือนเดิมครับ แต่ที่เกาะนี้คือตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้คือผมได้ไลฟ์สดไปด้วยนะคุณผู้ชม ผมก็เลยแบบถามคนดูว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้เขาก็บอกว่ามอนที่นี่มันมีฮาคิด้วยนะพี่สายโลเกียก็แบบค่อนข้างฟาร์มยากนะครับ พี่ต้องไปเอาผลบากี้มาฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้เขาก็แนะนำมาอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะ ผมก็เลยลองตีไปก่อนนะ แต่ก็รู้สึกว่ามันตึงจริงๆแหละมอนพวกนี้คือมันสู้ยากมากเลยครับ ต่อให้ผมเลเวลห่างอย่างเงี้ยมันก็จะมีบางตัวที่มีฮาคิแล้วก็ยังสามารถตีผมได้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามอนที่ก่อนนี้มันมีฮาคินะ ฟาร์มค่อนข้างลำบากเลยคุณผู้ชม ผมก็ลากฟาร์มมาเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับ ตีไป ตีไป ขนาดเลเวล313แล้วก็ยังแบบยังโดนมอนตีเข้าเหมือนเดิมนะเพราะผมไม่รู้ว่าตัวไหนมีฮาคิหรือตัวไหนไม่มีนะครับคุณผู้ชม เนี่ยเหมือนตัวนี้ไม่มีฮาคินะแต่ว่าบางตัวที่วิ่งมามันมีฮาคินะครับผมก็ต้องหลบ แล้วก็จุกนะ โอเคฟาร์มไปเรื่อยครับ ก็ถอยเล่นระยะเอาใส่ skill ไปเรื่อย โอเคหลังจากที่เลเวล325ผมก็ขึ้นมาฟาร์มมอนตรง ด้านหน้าทางเข้าของหน้าบอสนะครับมอนพวกนี้มันมีโซด้วยนะมันสามารถแบบวิ่งมาตามเราได้ด้วย ค่อนข้างฟาร์มลำบากเลยนะครับคุณผู้ชม โอเค เหนื่อยครับคุณผู้ชม หลังจากผมก็เลยแบบตัดสินใจใหม่นะผมว่าจะหาผลปีศาจใหม่ไปฟาร์มดูนะครับ หลังจากที่ผมได้ไปตามผลปีศาจมาแล้วนั่นผมก็คือได้เลือกเป็นผลของบากี้นะคุณผู้ชม ตามคนดูเขาบอกนะเพราะว่าผมไลฟ์สดอยู่เขาบอกว่าไปเอาผลบากี้มาฟาร์มพี่ ที่นี่ถึงฟาร์มง่ายผลบากี้เพราะว่าดาบฟันไม่เข้าอะไรประมาณนี้แต่ประเด็นคือไอ้พวกตัวข้างบนมันใช้กำปั้นไงประเด็นไงก็เลยจะได้แบบฟาร์มแค่แบบไอ้พวกมอนอยู่ข้างล่างไง <laughs> คือในฟาร์มไอ้พวกข้างบนไม่ไหวนะครับ ก็เลยลองมาดูอีกสักตั้งก็เหมือนเดิมครับไม่ไหวนะ damage ของพวกมันเข้าทุกเม็ดนะครับ บากี้มันกันดาบได้นะครับแต่มันไม่สามารถที่จะกันกำปั้นได้นะ ก็ลองดูสักตั้งนะครับสุดท้ายก็ตายครับผม <laughs> ตายเองนะครับ สู้ไม่ไหวนะ แล้วผมก็เลยแบบลองแบบคือตอนนี้เลเวล360แล้วไงก็อยากจะขึ้นไปลองกับบอสดูนะ ไอตัวในถ้ำน่าจะเป็นตัวอะไรอาคาอินุหรือเปล่าถ้าจำชื่อไม่ผิดนะไม่ได้ดูวันพีซนานเหมือนกัน ก็โดดลงมาเลย ปึ๊บใส่ฮาคิซะหน่อยนะ วิ่งมาก็ผลักเข้าไป500 <laughs> โอ้โห ตีสวนมาทีแทบก็อักเลือดนะครับ ก็ผลักออกไปครับผมเก็บหีบสมบัตินิดนึง จุกจุกหน่อยโชว์เหลี่ยมโชว์ตึง จุกหน่อยครับนี่อัด skill เข้าไปเอื้อ เจ็บนะครับเรานะเจ็บนะไม่ใช่มันเจ็บนะ เรานี่เจ็บโคตรๆนะผลักออกไปโอ้โหตายครับผม แล้วก็เกิดมาใหม่แล้วก็มาใส่กันใหม่ครับ ดีเลือดไม่รี แล้วก็ตายอีกครับผม <laughs> ผลบากี้ ก็กลับมาฟาร์มอีกสู้อีกเหมือนเดิมอะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วหมายถึงเรานะ <laughs> บอสก็จะตายเราก็จะตายเหมือนกันนะ เรียบร้อยครับโอ้โหหลังจากที่ตายอยู่หลายรอบนะ <laughs> ตอนนี้ก็เลเวล365แล้วนะครับ หลังจากผมก็มารับ quest แล้วก็ฟาร์มไอ้พวกมอนอยู่ข้างล่างนะเพราะว่าขึ้นไปข้างบนไม่ไหวครับพวกนั้นมันมีฮาคิแล้วก็มีโซด้วย <laughs> คือแบบผลบากี้ไม่มีผลกับพวกนั้นนะครับ มันจะมีผลเฉพาะกับพวกที่ถือดาบเท่านั้นนะเพราะพวกถือดาบถึงมีฮาคิก็ฟันเราไม่เข้านะครับ คือผมก็จะลากมาฟาร์มอย่างเงี้ยลากมารวมกัน ลากมา จะได้แบบฟาร์มไวๆนะลากมา รวมๆทีเดียวแล้วก็ใส่เลยทีนี้ นี่ตามนั้นครับ ตีไป ตามไป ยาวๆไปครับทีนี้ ฟาร์มไปเรื่อยๆ โอเค รับ quest แล้วก็ฟาร์มเหมือนเดิม <laughs> รักไม่ยุ่งมุ่งตี creep นะ ไม่คุยกับใครและคนก็ไม่คุยด้วยนะ คุยแต่กับ creep นะคุยแต่กับ monster ตีไป ตีไป มา โอเค ตอนนี้ผมก็เลเวล376แล้วนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมก็จะสามารถแบบ ย้ายเกาะได้แล้วเดี๋ยว up stat หน่อย up หมัดแล้วกันนะจะได้ตีแรงๆ โอเคครับ หลังจากที่ ผมนั่งเรือมาสักพักผมก็มา ที่เกาะเงือกแล้วนะคุณผู้ชม เพื่อที่จะลงไปฟาร์มที่เกาะมนุษย์เงือกนะครับเลเวล375ก็มาได้แล้ว ก็มาครับคุณผู้ชมไปรับ quest เหมือนเดิมนะ แต่ว่ามอนที่นี่เขาว่าโหดมากๆเลยนะ ผมก็ต้องแบบลากมาเหมือนเดิม ลากมาแล้วก็ฟาร์มรวมๆทีเดียวนะครับจะได้ฟาร์มไวๆนะ แต่รู้สึกว่า damage ผมกระจ้อยร่อยมากเลยตอนเนี้ย <laughs> ทำอะไร monster ไม่ได้เลยตอนเนี้ย ไม่เข้าเลยนะ โอ้โหมันใส่มาแต่ละทีนี่ผมบอกเลยว่าผมโคตรเจ็บนะ แต่ก็ต้องสู้ต่อไปครับ ฟึบ โอเคฟึบตายครับผม <laughs> เกิดมาก็สู้ต่อไป สู้ชีวิตนะ ตายอีกแล้วครับโอ้โหไม่ไหวแล้วนะ จังหวะนี้คือแบบเริ่มไม่ไหวแล้ว เริ่มไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย โอเคเวลเด้งขึ้นมาเยอะเราก็ยังโดนอยู่ดีนะตอนนี้คือแบบ มันไม่ไหวจะเคลียร์แล้วจริงๆนะผมเลยแบบตอนนี้คือผมก็ไลฟ์สดอยู่ด้วยนะผมเลยต้องการขอแรงหรือว่าขอความช่วยเหลือจากคนดูแล้วนะ <laughs> เพื่อที่จะมาช่วยผมฟาร์มนะถ้าฟาร์มอย่างนี้ไปเลยคือผมไม่ไหวจริงๆนะ หลังจากนั้นผมก็เลย ขอให้คนดูมาสุ่มผลปีศาจให้หน่อยอะไรประมาณนี้ผลบากี้ผมรู้สึกไม่ไหวแล้ว ก็จะมีน้อง FC พากันเข้ามานะครับเนี่ยคนนึงก็มีแบบน้องฟลอเรนติโนชื่อเขา เขาก็มาสุ่มผลมาสุ่มผลอะไร <laughs> สุ่มผลถูกแล้วสุ่มผลปีศาจให้โอเคก็ได้มาเป็นทางด้านผลอะไรสีฟ้าเป็นผลน้ำแข็ง ผมก็เลยแบบ กินไปเลยนะ โอเคหลังจากนั้นก็จะให้น้องไปช่วยฟาร์มนะครับ ไปนั่งเรือไปด้วยกันนะ ให้น้องไปช่วยฟาร์มนะผมรู้สึกว่าผมฟาร์มช้ามากๆเลยตอนเนี้ย มันช้าจริงนะคุณผู้ชมนะ <laughs> damage แล้วก็จ้อยร่อยมาก ได้ผลน้ำแข็งมาก็รู้สึกว่าสบายขึ้นเยอะนะครับเพราะว่าเป็นสายโลเกียนะ น้องเขาก็ใจดีนะเขาก็ตีมอนให้ผมแบบเลือดเหลือน้อยๆอย่างเงี้ย แล้วผมก็จัดการเลยครับปุ๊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 บ ก็ฟาร์มไปครับฟาร์มไปนี่ mastery ขึ้นรัวๆ ลากมาฟาร์มมา ลากมารวมๆกันแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ <laughs> วิธี Blox Fruits ก็น่าจะรู้กันดีนะครับ <laughs> ไม่ค่อยได้คุยกับคนหรอกคุยแต่กับ creep นะคุยแต่กับ monster ฟาร์มยาวๆไป ผมก็ใกล้เลเวลจะ400แล้วนะคุณผู้ชมนะตอนนี้ก็เลเวล398แล้วนะครับ ฟาร์มไปน้องเขาก็ช่วยนะช่วยตีไปเรื่อยนะ โอเคตอนนี้ผมก็เลเวล401เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม ก็ฟาร์มไป รับ quest แล้วก็มาฟาร์มมอนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้รู้สึกว่าจะโหดกว่าฝั่งนั้นเยอะเลยนะ โอ้โห รู้สึกว่าขนาดสายโลเกียก็ยังเอาไม่อยู่นะตายครับผม ตายนะโอเค รู้สึกว่าจะฟาร์มยากมากๆเลยนะ ก็เลยแบบพากันแบบตัดสินใจแบบมาหาสุ่มผลปีศาจดีกว่าเผื่อได้ผลอะไรแบบดีๆไปใช้เลยวันนี้เพื่อที่จะไปสู้แล้วก็ไปฟาร์ม ในตัว ด่านของตัวเวล400นะคุณผู้ชม ผมก็เลยกลับมาที่เกาะลิงนะครับเพื่อที่จะไปสุ่มผลปีศาจนะ ถามว่าตัวเองสุ่มได้ไหมไม่ได้หรอกครับเปิดไอ้นี่ครับเปิดเซิร์ฟให้คนดูเข้ามาช่วยสุ่มให้นะ <laughs> มาช่วยสุ่มให้หน่อยอะไรวะเนี้ยผมก็วิ่งเล่นแบบลอยแถวนี้แหละ รอคนดูเข้ามานะ ก็มีน้องอะไรไม่รู้เนี่ยถือผลอะไรไม่รู้สีน้ำตรงสีน้ำตาลเนี่ยผมก็ไม่รู้จักหรอก <laughs> เขาเห็นเขาถือก็อยากได้นะขอได้ไหมก็กระโดดขอแหละให้หน่อยได้ไหมขอหน่อยได้ไหม เอามาซะดีๆ ให้หน่อย หลังจากที่ผมได้มาแล้วผมก็ไม่รู้ผลอะไรนะ ก็ถามคนดูแล้วผลกากพี่อย่าไปกินอะไรประมาณนี้ผมก็เลยแบบไม่กินนะครับ <laughs> ก็รอ FC มาสุ่มให้อีกนะครับคุณผู้ชม นี่ก็มีน้องคนหนึ่งเขาถือผลอะไรมาไม่รู้อ๋อเขาบอกเป็นผลสั่นนะครับคุณผู้ชม ผลสั่นนะผมก็บอกอยากได้ผมจะเอาอะไรวันนี้จะเอาทิ้งมาปุ๊บ พอผมเก็บขึ้นมาปุ๊บผมเข้าไปอ่านคอมเมนต์ในแชทอย่ากินพี่ผมผลสั่นมันแบบมันฟาร์มยากอะไรประมาณเนี้ย มันฟาร์มยากพี่วายอย่าไปกินผมก็เลยตัดสินใจแบบไม่กินนะแล้วก็มีน้องบอกว่ามีผลจะเกิดอะไรประมาณนี้ ผลพาเกิดนะเขาบอกเขาจะไปเก็บมาให้นะโคตรใจดีอ่ะน้องคนเนี้ยเนี่ย น้องอะไรน้องฟลอเรนติโน่นะครับคุณผู้ชมเขาใจดีมากทั้งช่วยฟาร์มทั้งหาผลมาให้นะ ป๊าบในที่สุดผมก็ได้แล้วคุณผู้ชมผลพระนะคุณผู้ชมนะ น้องเขาใจดีมากนะผมก็เลยทำการโซยเลยครับ โซยแล้วก็ดีใจในกระโดดขอบคุณไป 2-3 step นะดีใจนะ <laughs> เป็นผลที่แบบอยากได้มากๆเลยนะครับคุณผู้ชมคือผลพระนะเป็นผลที่แบบฟาร์มดีนะครับคุณผู้ชม นี่ก็ทำการแปลงร่างนะคุณผู้ชม เป็นไง นี่ทดสอบ skill หน่อยนะ ถ้าหลังจากนี้ก็บอกเลยว่าหลังจากเลเวล400ขึ้นไปนี่คือผลพระยาวๆนะคุณผู้ชมผมจะไม่เปลี่ยนผลเลยนะ ผมจะฟาร์มผลพระไปเรื่อยจนกว่าเลเวลผมจะตันเลยนะคุณผู้ชม ปึ๊บก็คือของใหม่หน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับ EP นี้ก็น่าจะประมาณนี้ผู้ชมแต่ที่สำคัญคือผมต้องขอบคุณ FC ทุกคนมากๆเลยนะครับที่แบบเข้ามาช่วยผมและให้คำแนะนำช่วยผมฟาร์มช่วยผมหาของเงี้ยผมต้องขอบคุณมากๆนะ หรือว่าน้องๆอาจจะสงสัยเฮ้ยพี่เขามาช่วยพี่ฟาร์มได้ไงเขาเล่นกับพี่ได้ไงอย่างเงี้ยถ้าใครอยากจะเล่นกับผมนะคือเพจผมเนี่ยอยู่ใต้คลิปนี้เลยคุณผู้ชมอยู่ตรง description นะคุณผู้ชมนะเพจ Facebook Wine 1133 นะถ้าใครอยากจะมาเล่นกับผมก็ไปกดติดตามเพจไว้นะคุณผู้ชมผมจะ stream แบบตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะครับ ถ้าใครอยากจะเข้ามาร่วมแจมในเซิร์ฟด้วยมาช่วยผมฟาร์มช่วยกันหาของก็มาได้นะคุณผู้ชมนะเพราะว่าเขาบอกว่าโลก2มีลงดันด้วยนี่สำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนคุณผู้ชมพบกันใหม่ EP หน้าทุกคน บ๊ายบายครับ